มาดูวิธีโพสต์สติกเกอร์ลง Facebook นะคะ ซึ่งอาจจะใช้เป็นโทรศัพท์ในระบบ Android นะ ก็ไม่มีอะไรยากมาก แตะไปที่ Status ของเรานะคะ What's on your mind หรือว่าคุณคิดอะไรอยู่ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็แตะไป แล้วก็แตะที่แท็บ Feeling Activity นะคะ หรือว่าความรู้สึกหรือว่ากิจกรรมของเรานะคะ ตรงนี้แตะไปก็จะขึ้น จะมี สาม แท็บให้เลือกนะคะ มี Feelings Stickers แล้วก็ Activities นะคะ เราก็จะโพสต์สติกเกอร์ เราก็แตะที่แท็บตรงกลาง Sticker อ่า โอเค แล้วก็เลือกแท็บสติกเกอร์ที่เรามีอยู่นะคะ ที่เราเลือกเซฟไว้ ก็เลือกที่เราจะโพสต์ อันนี้ก็เลือกเป็นอาจจะ Good Night เลือกตัวที่นอนนะคะ ก็แล้วก็สามารถแตะที่ข้อความได้ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปนะคะ นี่ก็จะพิมพ์ Good night N I G H T อ่าฝันหวานนะคะ เสร็จแล้วก็แตะปุ่มโพสต์ธรรมดาเลยนะคะ โอเค สติกเกอร์ของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียว วิธีการโพสต์สติกเกอร์ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ